สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทาง Channel Thep911 Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่มาคุยเรื่อง iPhone Apple นะครับผลิตภัณฑ์ของ Apple แล้วก็การกินการท่องเที่ยวรวมถึงการช้อปปิ้งนะครับ วันนี้วันที่ 16 กันยายนนะครับ ก็ได้ฤกษ์นะครับที่ทาง Apple จะวางขายโทรศัพท์ iPhone นะครับรุ่น 14 แล้วก็ 14 Pro และ 14 Pro Max วันนี้เราก็ต้องมาแกะกล่องกันนะครับ วันนี้มี 3 สีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าแต่ละสีหน้าตายังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับ กล่องของ 14 Pro Max นะครับ 13 Pro Max นะครับ แล้วก็ 12 Pro Max ตัวนี้เป็น 12 Pro Max สี Sierra Blue สี Pacific Blue นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสี 13 Pro Max นะครับ สี Sierra Blue นะครับ แน่นอนนะครับ ตรงนี้ผมก็จะต้องมาเปิดกล่องน้อง Deep Purple นะครับ หรือมันม่วงนะครับ สีม่วงนั่นเองนะครับ ด้วยความที่ว่าทางตอนที่เป็น 13 Pro Max เนี่ยกล่องเป็นสีดำนะครับ มันก็เลยแบบว่าอักษรก็ค่อนข้างชัดนะครับ ด้วยความที่เป็นสีฟ้าอ่อนหรือสี Sierra Blue นะครับ แล้วก็ตอนที่เป็นสี Pacific Blue 12 Pro Max เนี่ยสีก็เข้มก็จะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ดูค่อนข้างชัด แต่ว่าก็ดูไม่ค่อยออกสักทีเดียวว่ามันเป็นสีม่วงหรือ Deep Purple เลยนะครับ ก็มาดูด้านล่างนะครับนี่ครับ แล้วก็ด้านข้างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังกล่องนะครับนี่ครับ ก็ตำแหน่งก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนที่เป็น 12 ก็พวกชื่อรุ่นแล้วก็บาร์โค้ดอะไรจะมาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตอนที่เป็น 12 Pro Max เนี่ยเริ่มย้าย13 Pro Max เนี่ยเริ่มย้ายขึ้นมาชื่อรุ่นมาอยู่ด้านบนนะครับนี่ครับ แล้วก็ 14 Pro Max นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องกล่องก็ตัดออกไปนะครับ เราก็จะมาเริ่ม unboxing กันนะครับ ตัวนโยบายรักโลกนะครับทำให้ Apple เนี่ยเลิกใช้พลาสติกห่อนะครับ แล้วก็จะมาเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนกับแถบกาวอย่างนี้ครับ นี่ครับ เปิดมาก็จะวางเครื่องไว้ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็เห็นเลยนะครับว่าเป็นสี Deep Purple นะครับหรือสีม่วง นี่นะครับ ในกล่องที่แถมมาก็จะมีสายชาร์จนะครับ Lightning แล้วก็ USB-C นะครับ อะแดปเตอร์ไม่มีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ในกล่องคู่มือเนี่ย นอกจากมีเข็มสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ Apple สีขาวนะครับ จริงๆของพวกนี้ไม่ต้องปริ้นมาแถมก็ได้ แถมแค่สติกเกอร์กับ เข็มจิ้มก็พอนะครับ ไหนๆจะ save รักโลกอะไรแล้วก็ นี่ครับ ในกล่องก็มีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการ ติดกระจกกันรอยกันนะครับ ตัวกระจกกันรอยเนี่ยผมใช้ของ Spigen มาตลอดนะครับ ก็คือรุ่น GLAS tR EZ FIT นะครับ ในกล่องหนึ่งก็จะมี 2 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ผมใช้ติดไปแล้ว 1 ชิ้น นี่นะครับ มันก็จะหน้าตาแบบนี้ ถ้าใครเคยติดตามคลิปผมนะก็ผมจะใช้ตั้งแต่ 11 12 อะไรมา 13 เนี่ยก็ใช้ ของ แบรนด์นี้มาตลอด แล้วก็เป็นโมเดลนี้นะครับ นี่ครับก็จะมี ด้านบนนะครับ มันสามารถติดไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ด้านล่างเราก็ต้องลอกสติกเกอร์ด้านล่างก่อนนะครับ ในกล่องเนี่ยเขาจะแถมผ้ามาแล้วก็ เนี่ยตัวสำหรับรีดหน้ากระจกนะครับเผื่อเป็นโลเป็น เรียกว่าไงเป็นฟองอากาศนะครับ นอกนะครับเขาก็ต้องมี ผ้าเช็ดเลนส์เป็นผ้าเปียกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น สติกเกอร์สำหรับดูดพวกฝุ่น นะครับ ก่อนที่เราจะแปะนะครับ บางทีฝุ่นมันไป ด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยเรายังไม่ได้ แกะมาก่อน ยังไม่เคยจับสัมผัสมาก่อนครับทำให้กระจกเนี่ยหน้าหรือหน้าจอเนี่ย มันค่อนข้างจะบริสุทธิ์นะครับ จะไม่มีรอยนิ้วมือ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป เช็ด ด้วย ผ้าเปียกแต่อย่างใดนะครับ เราทำแค่ ดูดฝุ่นออกจาก หน้าจอนะครับ เมื่อพร้อมนะครับ ก็เนี่ยครับลอกสติกเกอร์ด้านนี้ออก ตัว Spigen เนี่ยก็ มีขายในไทยนะครับ ปัจจุบันนี่เมื่อสัปดาห์ก่อนที่ตัว iPhone จะออกมาขายเนี่ยก็ search ไม่เจอนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้แบรนด์นี้ก็ ลอง search รอเรื่อยๆครับ หรือติดแบรนด์อื่นไปก่อนนะครับ แต่ เราใช้มา 3-4 รุ่นแล้ว4ตั้งแต่ 12 13 14 อะไรมาเนี่ยนะครับ 11 12 นะครับ ถือว่าเป็น กระจกกันรอยที่ดี ตัวหนึ่งเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ถือว่าเชื่อถือได้ เพราะว่าเวลาเราไปสัมผัสเนี่ย นี่ครับด้าน top นะครับ เข้าลงไป เวลาใช้นิ้วสัมผัสในการเล่นเนี่ยยังไม่เคยเจอปัญหาเลยนะครับ ว่า เล่นแล้วแบบว่าไม่ลื่นนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ วางไปเสร็จก็เขาก็สั่งว่า press and slide wait 30 วินาทีครับ แล้วก็นับไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มันก็ดูดไปแล้ว ก็ยกออกนะครับ ก่อนจะยกเนี่ยให้ลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ยกตัวพลาสติกนี้ออก แล้วก็นี่ครับ ลอกตรงนี้ออก ถ้าจะเห็นว่ามันเป็นฟองอากาศนะครับ ไม่ต้องวิตกไปนะครับ ก็นี่ครับ เตรียมไว้แล้วครับ ตัวนี้สำหรับ รูดหน้าจอ หากใครยังเป็นรอยแบบคล้ายๆเหมือนน้ำมันเป็นแบบเหลืองๆอยู่นะครับ ไม่ต้อง กลัวว่า เดี๋ยวมันก็หายของมันไปเองนะครับนี่ครับแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว พร้อมใช้ สีม่วง ตัวนี้ผมใช้ iPhone 12 mini นะครับ ในการถ่ายทำนะครับ เรียกว่าสีมันอาจจะไม่ตรง 100% นะครับ ตรงนี้มันจะดูเข้มกว่านะครับ ตัวจริงเนี่ย ในวิดีโอมันจะดูแบบว่าสว่างกว่านะครับ พร้อมใช้นะครับ คราวนี้สีขาวผมแกะกล่องไปเรียบร้อยแล้ว ลงใน TikTok นะครับ ไปตามดูได้นะครับ ชื่อเทพ911 เทคเหมือนกันครับ นี่ครับสีขาว อันนี้เป็นสีดำนะครับ ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็จะมาสอนเรื่องการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ แล้วก็ อะไรดีอะ การโอนถ่ายข้อมูล แล้วก็จะมีรีวิวเรื่องการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ว่ามันดีขึ้นจริงไหมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะครับ แล้วก็อยากจะให้รีวิวเรื่องอะไรก็บอกมานะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ